สถานีวิทยุมก.ขอเชิญรับฟังองค์ความรู้ โครงการหอกระจายข่าวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สถานีวิทยุมก.
สถานีวิทยุมก. ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน ขอเชิญหมอดินอาสา และผู้ที่สนใจร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โครงการนำร่องโรงเรียนหมอดินอาสาทางอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยสถานีวิทยุมก.กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการใช้ที่ดินอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักเรียนโรงเรียนหมอดินทางอากาศที่กำลังรับชมรับฟังรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่านครับ วันนี้กับผมนายรัตนชาติชุบุตรดาจากสำนักวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดินจะมาพูดคุยในหัวข้อ ประเด็นในเรื่องของวิเคราะห์ดินลดต้นทุนเพิ่มรายได้นะครับในส่วนของ การวิเคราะห์ดินนะครับเราจะต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่า ลักษณะของดินอ่ะมันเป็นยังไงนะครับเราวิเคราะห์ดินแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไง นะครับ สุดท้าย ผลวิเคราะห์ดินที่ได้เนี่ยมันจะไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้เราได้อย่างไรนะครับ อันนี้เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นนะครับ มาดูว่าลักษณะของดินเป็นยังไงนะครับ ดินที่สำคัญนะครับผม ดินมันมีหน้าที่อย่างไรนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเราดูในส่วนของ ในสวนหรือไร่นาของเราเนี่ยเราจะเห็นว่า ดินมันเป็นตัวกลางนะครับช่วยในการเกาะยึด นะครับแล้วก็ให้ธาตุอาหารแก่การเจริญเติบโตของพืช นะครับดินเป็น ที่มาของปัจจัย4หรือว่า อาหารเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคนะครับ นอกจากนั้นนะครับดินยังเป็นแหล่งที่ผลิตและดูดซับก๊าซต่างๆ ครับเป็นที่อยู่อาศัยของ พืชสัตว์จุลินทรีย์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นเปรียบเสมือนเครื่องกรองที่มีชีวิตนะครับนั่นก็คือว่ามันจะสามารถที่จะย่อยสลายสารอินทรีย์หรือว่าของเสียต่างๆที่อยู่ในดินนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า ดินจะเป็นที่กักเก็บน้ำและอากาศนะครับเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของพืช เรามาดูในส่วนขององค์ประกอบของดินนะครับ ว่าในองค์ประกอบของดินเนี่ยที่สำคัญเนี่ยมันมีอะไรมั่ง หลักๆ 4 อย่างที่ดินจะต้องมีก็คือว่า ในส่วนของแร่ธาตุอาหารนะครับ ก็คือมีประมาณ 45% อินทรีย์วัตถุ 5% น้ำ 25% อากาศ 25% นะครับ สัดส่วนของอากาศกับน้ำนี่ก็จะแปรผันกันนะครับ ตามสัดส่วนของอนุภาคดินนะครับ หรือว่า เรื่องของ ช่องว่างและการนำน้ำของดินนะครับแร่ธาตุมาจากไหนครับ แร่ธาตุก็คือได้มาจากการย่อยสลายของหินและแร่นะครับ ที่มีอยู่ในดินนะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะของดินเนี่ยทำไมมันมีความแตกต่างกันดินตรงนั้นทำไมเป็นดินทราย ดินทำไม เป็นดินเหนียวนะครับแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวหินและแร่ที่มันย่อยสลายมาเนี่ยที่เกิดเป็นองค์ประกอบของดินน่ะมันเกิดจากแร่ธาตุอะไรนะครับ แล้วอินทรีย์วัตถุนะครับก็คือว่าในส่วนของอินทรีย์วัตถุเนี่ย มันก็จะเกิดจากการย่อยสลาย ของเศษซากพืชซากสัตว์ แล้วก็ทับถมกันอยู่ในดินนะครับ เมื่อเราเกิดข้อสงสัยนะครับ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับดินเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราป่วยเราไม่สบายใช่ไหมครับ เราก็จะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ สิ่งที่เมื่อเราไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอหรือว่าพยาบาลเนี่ยจะต้องวัดความดันวัดอุณหภูมิให้กับเราใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราตรวจสุขภาพดินเนี่ย มันก็เหมือนกับการตรวจสุขภาพคนเช่นเดียวกัน นะครับ ในส่วนของดินเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเห็นได้ง่ายที่สุด ก็คือในเรื่องของสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ สิ่งนี้จะบอกถึงอะไรครับ สิ่งนี้ก็จะบอกในส่วนของ ความสามารถในการละลายได้ของธาตุอาหาร นะครับ ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพืชมากน้อยขนาดไหน นะครับ ปริมาณหรือว่ากิจกรรมของจุลินทรีย์นะครับ ที่มีอยู่ในดินนะครับ มันจะทำงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า pH หรือว่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่นะครับผม เรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าทำไมเราต้องวิเคราะห์ดินนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย นะครับ เราจะเห็นว่า ในอดีตในปัจจุบันหรืออนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ เพื่อจะให้ ดิน มีความอุดมสมบูรณ์หรือว่า มีพื้นที่ทางการเกษตรที่เหมาะสมกับให้ลูกให้หลานเราต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ การเกษตรในอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยเราจะเห็นว่า ในอดีตนี่ความต้องการธาตุอาหารเนี่ย ความต้องการอาหารของคนเนี่ยมีน้อยนะครับ คนค่าครองชีพก็ต่ำนะครับ พื้นที่การเกษตรก็ยังมีมากอยู่นะที่สำคัญก็คือดินดีนะครับ การใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรปลูกอะไรก็ค่อนข้างที่เจริญงอกงามดีนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ โดยที่การใช้ประโยชน์ที่ดินมาอย่างยาวนานนะครับ โดยที่ไม่มีการบำรุงรักษาเนี่ย ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลงนะครับ ปัจจุบันความต้องการของอาหารก็มากขึ้น คน ประชากรก็มากขึ้นใช่ไหมครับ ค่าครองชีพก็สูงมากขึ้น พื้นที่การเกษตรก็มีน้อยลงนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็คือว่าเกษตรกรเราจะต้องรู้ชนิดของพันธุ์พืช ในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศที่สำคัญก็คือลักษณะของดินนะครับถึงแม้จะมีการนำเทคโนโลยีหรือว่าอะไรเข้ามาช่วย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ ส่วนนี้ดีขึ้นมาได้นะครับ แล้วในอนาคตนะครับถ้าเราไม่บำรุงรักษาในเรื่องของทรัพยากรดินของเราเนี่ยนะครับ คุณภาพดินก็จะค่อยเสื่อมสลายลงไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้น การใช้ เทคโนโลยีหรือว่าอะไรเพื่อจะมา ใช้ในอนาคตเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดหรือว่าน้อยลงนะครับเนื่องจากว่า ในส่วนของ โรงงานอุตสาหกรรมในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรรอะไรที่ลุกล้ำเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องนำมาพิจารณาในส่วนของการปรับปรุงฟื้นฟูสภาพของดินที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้ดีขึ้นมาดูว่า ปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรมั่งนะครับ โดยทั่วไปนะครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับสภาพของดินฟ้าอากาศ ในส่วนของดินมีอะไรมั่งครับ ก็คือในส่วนของน้ำเรื่องของอากาศเหมือนที่กล่าวมานะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของธาตุอาหาร ปกติธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินนะครับ ธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใช่ไหมครับแล้วก็มีธาตุอาหารรองแล้วก็จุลธาตุอาหารส่วนอื่นๆอีกด้วยที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะครับอีกส่วนก็คือส่วนที่เป็นในเรื่องของแสงสว่าง นะครับส่วนที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงหรือว่าในเรื่องอุณหภูมิที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ เรื่องของอากาศสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไร และที่สำคัญก็คือว่า ในส่วนของโรคแมลงเนี่ยที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับ ที่นับวันก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม ลักษณะของดินที่เหมาะสม ต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับมันควรจะมีลักษณะอย่างไรนะครับเหมือนที่ได้กล่าวมาว่ามันประกอบด้วยแร่ธาตุ นะครับเรื่องของอินทรีย์วัตถุเรื่องของน้ำแล้วก็อากาศแต่ลักษณะดินที่สำคัญน่ะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ย ดินจะต้องมีลักษณะที่ร่วนซุยนะครับไม่อัดตัวแน่นนะครับมีธาตุอาหาร เพียงพอครบกับความต้องการของธาตุอาหารของพืชนะครับ มีน้ำที่เพียงพอและสามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะครับ มีอากาศอย่างพอเพียงนะครับผมและที่สำคัญก็คือว่าสามารถที่จะต้านทานหรือว่าชะลอการเปลี่ยนแปลงสมบัติบางอย่างเช่น สภาพความเป็นกรดเป็นด่างหรือว่าความเค็มของดินได้นะครับผม มาดูว่าในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเองนะครับว่าการให้บริการวิเคราะห์ดินในปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่กี่อย่าง นะครับ ที่กรมพัฒนาที่ดินให้บริการอยู่ทุกวันนี้มีอยู่3รูปแบบด้วยกันนะครับ คือในส่วนของ การวิเคราะห์ดินของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเราจะมีพื้นที่ครอบคลุม อยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับเราจะแบ่งออกเป็น12เขตแต่ละเขตเนี่ย นะครับก็จะมีห้องปฏิบัติการอยู่ในแต่ละโซนในแต่ละภูมิภาคนะครับในทั้ง3รูปแบบนี้นะครับ นี่ผมจะอธิบายว่ารูปแบบที่1ก็คือในส่วนของการวิเคราะห์ดินในห้องปฏิบัติการอันที่2ก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์ดินเคลื่อนที่ และอีกอันก็คือการวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจสอบดินภาคสนามหรือ test kit นะครับ การวิเคราะห์ดินในห้องปฏิบัติการนะครับในอดีตเนี่ย เกษตรกรหรือว่าผู้รับบริการเนี่ยจะต้องส่งตัวอย่างดินเนี่ยนะครับเข้ามาโดยเกษตรกร จะต้องเก็บตัวอย่างดินในพื้นที่เพาะปลูกของเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ส่งเข้ามา ในห้องปฏิบัติการนะครับจะต้องมาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มาส่งตามจังหวัดหรือว่าที่ตั้งของตัวเองอยู่นะครับ ที่ใกล้ที่สุดของห้องปฏิบัติการที่ตั้งอยู่ในแต่ละภูมิภาค แต่ปัจจุบันนี้ครับเราได้ปรับเปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์นะครับ คือระบบ e-service ตรวจสอบดินเพื่อการเกษตรนะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มความสะดวกและความรวดเร็วให้กับ เกษตรกรหรือว่าพี่น้องหมอดินของเรานะครับก็คือว่า ไม่ต้องมาที่ห้องปฏิบัติการเรานะครับสามารถที่จะ ลงทะเบียนเข้าระบบ นะครับแล้วก็ส่งตัวอย่างดินมานะครับสามารถเลือกห้องปฏิบัติการได้ว่า ถ้าอยู่ภาคเหนืออาจจะเลือกทางโซนภาคเหนืออยู่ภาคใต้ก็เลือกทางโซนภาคใต้อยู่ภาคกลางก็อาจจะเลือกที่ ในส่วนของกรุงเทพหรือว่า ใน จังหวัดที่ตัวเองใกล้ที่สุดเลยนะครับ พอเก็บตัวอย่างเสร็จนะครับในส่วนตรงนี้เกษตรกรสามารถที่จะส่งตัวอย่างนะครับ ไป โดยไปที่ไปรษณีย์หรือว่าขนส่งเอกชนนะครับส่งมาที่ ห้องปฏิบัติการที่เราได้ลงทะเบียนไว้ นะครับแค่นี้ก็เสร็จนะครับที่สำคัญก็คือว่า ด้วยระบบออนไลน์ของเราเนี่ยครับ เกษตรกรนะครับสามารถที่จะ ติดตามสถานะของตัวอย่างของตัวเองได้ นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าตัวอย่างดินของเราอยู่ในขั้นตอนไหนของกระบวนการวิเคราะห์ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการออกรายงานผลและการให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ยนะครับอันนี้คือรูปแบบที่ เราปรับเปลี่ยนและครอบคลุมทั้ง12เขตทั้งภูมิภาคทั่วประเทศนะครับมาดูในส่วนของการวิเคราะห์ดินเคลื่อนที่ การวิเคราะห์ดินเคลื่อนที่ของเราเนี่ยนะครับเป็นการให้บริการในลักษณะของเชิงรุก ก็เหมือนคล้ายๆกับการจำลองห้องปฏิบัติการไปอยู่ใน ท้องไร่ท้องนาของเราโดยนักวิทยาศาสตร์หรือว่า เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ย จะนำอุปกรณ์เครื่องมือนะครับออกไปให้บริการ ตามสถานที่ ที่เราได้รับการติดต่อประสานงานเข้ามานะครับ ลักษณะอย่างนี้จะมีอยู่ทุกห้องปฏิบัติการในส่วนภูมิภาคนะครับ เราสามารถที่จะใช้บริการได้ ลักษณะในการออกไปตรวจวิเคราะห์ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ โดยจากว่ามันมีค่าใช้จ่ายเราก็จะมีการกำหนดว่า อาจจะกำหนดว่าออกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องได้เป้าหมายหรือจำนวนตัวอย่างเท่าไหร่ ปกติที่ทำอยู่นี่นะครับ ก็มีประมาณ 500 ตัวอย่างต่อครั้งนะครับ ต่อสัปดาห์ที่ออกไปนะครับ การวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจสอบดินภาคสนามนะครับ หรือว่า LDD Test Kit ของเราเนี่ยนะครับ เป็นนวัตกรรมที่กรมพัฒนาที่ดิน ทำขึ้นมาเนาะ ในส่วนของ การวิเคราะห์ก็จะมีอยู่ 3 รายการ 4 รายการนะครับผมก็คือในเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างของดินหรือ pH นะครับ แล้วก็ชุดตรวจสอบ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมในดินนะครับ อันนี้คือ เป็นการใช้เทคนิคง่ายๆ ให้เกษตรกรหรือว่าหมอดินอาสาของเราสามารถตรวจวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ประเมินผลได้ในเบื้องต้นเลยนะครับ ในส่วนของ การใช้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ดินเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าผลวิเคราะห์ดินเนี่ยเฮ้ยมันดียังไงนะครับ เกษตรกรนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ถ้ามีปัญหาหรือว่าพืชไม่เจริญเติบโตเนี่ย เราจะต้องคิดยังไงว่าเอ้ยสุขภาพดินของเราเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับว่า ถ้าเราไม่วิเคราะห์ดินเนี่ย เราก็จะไม่ทราบ สาเหตุหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะครับ ก็จะไม่มีแนวทางมีวิธีการในการปรับปรุงดินนะครับ มันก็จะทำให้ คุณภาพดินไม่ดี แต่ถ้าเราวิเคราะห์ดิน นะครับ โดยข้อเก็บตัวอย่างดินในพื้นที่นั้นมาให้ ห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์หรือว่าตรวจด้วยชุดตรวจสอบดินภาคสามในเบื้องต้นเนี่ย คุณจะทราบวิธีหรือว่าแนวทางในการแก้ปัญหานะครับ จะทำให้คุณภาพของดินดีขึ้นนะครับ มีการจัดการปรับปรุงดินให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช ที่สำคัญก็คือการลงทุนไม่สูญเปล่าครับ ผลผลิตต่อพื้นที่อาจจะสูงขึ้นนะครับ มีการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างยั่งยืนได้ในอนาคตนะครับ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าท่านไม่วิเคราะห์ดินก็จะไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาหรือว่าวางแนวทางในการจัดการดินที่ถูกต้อง นะครับ คุณภาพดินก็จะไม่ดีนะครับ ที่สำคัญก็คือมันจะเป็นการลงทุนที่สูญเปล่านะครับ ไม่เกิดประโยชน์ไม่คุ้มค่านะครับผม หมอดินอาสานะครับว่า เราจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรกับการวิเคราะห์ดินเนี่ย จริงๆ หมอดินอาสาก็คือ เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินเนาะต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับกรมนะครับ สิ่งนี้ก็ต้องขอบคุณหมอดินตรงนี้นะครับว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมว่าในเรื่องของการให้บริการวิเคราะห์ดินเนี่ย หมอดินอาสามีส่วนร่วมในการที่จะแนะนำช่องทางให้กับเกษตรกรนะครับในการให้บริการวิเคราะห์ดิน ในช่องทางที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของเทคนิคหรือวิธีการเก็บตัวอย่างเนี่ยนะครับ ที่ถูกต้องเนี่ยครับ ก่อนที่ส่งเข้าตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการหรือเก็บตรวจสอบด้วยชุดตรวจสอบดินภาคสนามเนี่ยนะครับมีหลักการวิธีการอย่างไรในการเก็บตัวอย่างที่ถูกต้องเป็นตัวแทนที่ดีนะครับ อีกอันนึงก็คือในส่วนของการตรวจสอบดินเนาะ ในเรื่องของ การตรวจสอบด้วยชุดตรวจสอบ ดินภาคสนามหรือว่า LDD Test Kit นะครับผม ตัวเนี้ยเป็นโครงการ ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อให้การตรวจสอบเข้าถึงพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราจะมีการมอบชุดตรวจสอบดิน ภาคสนามทั้งชุด PS หรือความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ชุดตรวจสอบ NPK หรือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมให้กับหมอดินอาสานะซึ่งจะเป็นโครงการนำร่องในอนาคตนะครับผม เกษตรกรหรือว่าหมอดินอาสาก็สามารถที่จะตรวจวิเคราะห์ดินได้ด้วยตัวเองนะครับผมในเรื่องของผลวิเคราะห์ดินนะครับนำมาใช้ในการจัดการดินเฉพาะพื้นที่ได้อย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า ในส่วนของการที่จะจัดการดินในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย เราจะต้องรู้จักอะไรมั่งนะครับเราจะต้องเข้าใจในส่วนไหน นะครับ เราจะต้องรู้จัก ชนิดของดินเรานะครับดินเราเป็นแบบไหน นะครับ จะต้องรู้ว่าดินนี้เหมาะกับพืชชนิดไหนนะครับและเป้าหมายของเราเป็นอย่างไรนะครับต้องการผลผลิตเพิ่มขึ้นไหม มันมีตลาดรองรับไหมนะครับผลวิเคราะห์ดินเนี่ย มันจะมีค่าอะไรในเบื้องต้นก็คือในเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างเรื่องของความเค็มเรื่องของปริมาณอินทรีย์วัตถุ นะครับในเรื่องของ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะครับเป็นที่เป็นธาตุอาหารหลักอันนี้คือสิ่งที่จะต้องวิเคราะห์ในเบื้องต้น นะครับแล้วต่อมาเราจะต้องมาดูว่า พืชชนิดที่เราเลือกมาเนี่ยมันมีความต้องการธาตุอาหารอะไรบ้าง อัตราเท่าไหร่ที่มันจะใช้และเหมาะสม และมันจะต้องให้ในช่วงเวลาไหนนะครับ ถ้าเราบริหารจัดการลักษณะนี้นะครับเป้าหมายที่เราจะเพิ่มผลผลิตก็ไม่ยากครับผม ผลวิเคราะห์ดินนะครับมันบอกอะไรกับเราในเบื้องต้นนะครับ ผมคิดว่านะครับในส่วนตรงนี้ผมคิดว่า มันเป็นต้นทุนทางธรรมชาติของพื้นที่เรา นะครับ <coughs> มันจะบอกว่าดินมีความเหมาะสม หรือมีกำลังการผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ เป็นประโยชน์ต่อพืช มีอยู่ในดินเท่าไหร่นะครับ อยู่ในระดับต่ำปานกลางสูง หรือว่าพอเพียงมากน้อยขนาดไหน สิ่งสำคัญก็คือว่าการวิเคราะห์ดินเนี่ยมันจะบ่งชี้ถึงความผิดปกติของดินได้นะครับ เช่นดินเป็นกรดจัด ดินเค็มนี่มีปัญหาเรื่องของความเค็ม ขาดธาตุอาหารบางตัว หรือว่ามีธาตุบางอย่างสูงเกินไป นะครับ มันผิดปกติมากเกินไป อันนี้ ลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ที่เราจะนำไปใช้ในการบริหารจัดการดินนะครับ ในเรื่องของการให้คำแนะนำการใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็เลือกชนิดของพืชนะครับ ในส่วนของโปรแกรมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ จากการวิเคราะห์ดินด้วยทั้งห้องปฏิบัติการทั้งในส่วนของวิเคราะห์ดินเคลื่อนที่ ทั้งวิเคราะห์ดินด้วย ชุดตรวจสอบดินภาคสนามเนี่ย เราจะเอาผลทั้งหมดเนี่ยเข้ามาคำนวณค่าวิเคราะห์ปุ๋ยตามชนิดของพืชได้อย่างไร นะครับ ในส่วนเบื้องต้นเนี่ยผมขอแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันที่ เราสามารถที่จะนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ย มาเข้า ใช้ในโปรแกรมก็คือ LED on Farm เรื่องของโปรแกรมปุ๋ยรายแปลงนะครับ เรื่องของ e-service ตรวจสอบดินเพื่อการเกษตร นะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าผลวิเคราะห์ดินที่คุณจะนำมาใส่เนี่ย ก็คือใน รายการที่วิเคราะห์จะต้องมีอินทรีย์วัตถุหรือว่าปริมาณไนโตรเจนนะครับ ปริมาณฟอสฟอรัสหรือว่าและปริมาณโพแทสเซียมทั้ง 3 ค่านี้นะครับ ในส่วนของการนำเข้าข้อมูลเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของในระบบ e-service นะครับ ในระบบ e-service เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกของ ถ้าเข้ามาในโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนเข้ามาเนี่ย มันจะมีในส่วนของ หัวข้อที่จะให้คำแนะนำได้ว่า เราจะเลือกพืชชนิดไหนนะครับ ระดับสูงต่ำปานกลางสามารถจะกรอกเข้าไปได้ หรือว่าถ้าห้องปฏิบัติการก็จะเป็นตัวเลขออกมานะครับ ก็จะเลือกชนิดของพืช แล้วก็จะให้โปรแกรมการคำนวณออกมา ก็จะมีคำแนะนำอัตราปุ๋ยที่เหมาะสม ระยะเวลาการใส่ว่าเราจะใส่ช่วงเวลาไหน ปุ๋ยแต่ละตัวเราจะใส่อัตราเท่าไหร่ อันนี้จะมีในบอกในโปรแกรมทั้งหมดครับผม การนำผลวิเคราะห์ดินไปใช้ประโยชน์เนาะ ผลวิเคราะห์ดินทั้งหมดเนี่ย ผมว่ามันมีประโยชน์ คือถ้าเรามองภาพรวมในบริบทของการที่จะวางแผนการจัดการดินในพื้นที่เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะนำข้อมูลตัวนี้มาวางแผนการเพาะปลูกได้ สิ่งสำคัญก็คือเลือกชนิดของพันธุ์พืชได้ว่าเราจะปลูกอะไร นะครับ เลือกปุ๋ยได้อัตราที่เหมาะสมเป็นยังไงนะครับ ที่สำคัญก็คือ ต้องมีการจัดการอื่นๆร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรดน้ำพรวนดิน การปลูกพืชปุ๋ยสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือดูแลเรื่องของโรคแมลงนะครับ การใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องนะครับ จะสามารถลดต้นทุนและเพิ่มรายได้มาก จะมีอยู่หลักการอยู่ว่า 4 ถูกก็คือถูกสูตร นะครับ ถูกสูตรก็คือว่า อัตรากับพืชเนี่ย ที่เหมาะสมกับพืชเนี่ย ปริมาณพืชต้องการเท่าไหร่ มีธาตุอาหารครบถ้วนมากน้อยขนาดไหน อันนี้จะต้องดูนะครับ ถูกปริมาณนะครับ ปริมาณก็คือว่า เราจะใส่มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะลดต้นทุนได้ในเบื้องต้นนะครับ ถูกเวลาก็คือพืชแต่ละชนิดเนี่ยสามารถที่จะเจริญมีระยะเวลาในการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน ฉะนั้นในช่วงของการให้ปุ๋ยเนี่ย ควรจะให้เวลาใด และวิธีการใส่เนี่ยจะเป็นแบบไหน แบบหว่านหรือว่าโรยตามแถบข้างต้นอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับผม ในส่วนของการใช้ประโยชน์ที่ดินให้มีความยั่งยืนนะครับ อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรและก็หมอดินทุกท่านนะครับว่า หลักรายใหญ่เนี่ยเราจะต้องมี การจัดการดินโดยเฉพาะในพื้นที่ให้ดีนะครับ มีการวางแผนนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีการวิเคราะห์ดินนะครับ ให้ความสำคัญนิดนึงในส่วนของตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการจัดการธาตุอาหารในดินนะครับ ให้เหมาะกับชนิดของพืช และเราควรที่จะมีการสร้างเป้าหมายว่า เราควรจะเพิ่มผลผลิตให้มากน้อยขนาดไหน ดินจะได้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ ชั่วลูกชั่วหลานของเรา และที่สำคัญนะครับ อยากให้นำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรม ทางการเกษตรที่เกี่ยวข้องเนี่ย นำมาใช้ตามศักยภาพของตนนะครับ สุดท้ายนะครับอยากจะฝากนิดหนึ่งว่าในส่วนของ เว็บแอปพลิเคชันอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวกับดินเนี่ยนะครับ ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินที่เราได้จัดทำไว้เนี่ย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ คำแนะนำปุ๋ยเนี่ยผมก็ได้กล่าวไปถึงแล้วก็คือในเรื่องของปุ๋ยรายแปลงเนาะในเรื่องของ LD on Farm ในเรื่องของ โปรแกรมที่เกี่ยวกับดินหาความรู้เรื่องดินก็ในเรื่องของ LD Soil Guide นะครับผมข้อมูลอยากรู้เรื่องดินในพื้นที่ของตัวเองก็กดดูรู้ดินหรือ ในส่วนของ AgriMap แผนที่เพื่อการเกษตร อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปกดดูได้ก็ฝาก พี่น้องในเกษตรหมอดินทั้งหลายนะครับ ถ้าสนใจสามารถที่จะเข้าไป ดูได้ในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ครับในส่วนของผมก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้ โครงการหอกระจายข่าว เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ใหม่ ในครั้งต่อไปค่ะ